สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ ก็ดีใจนะเมื่อวานเหลือ ติดสิบ ผู้ติดเชื้อแค่ สิบสาม รายนะครับ เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็แต่เราก็ยังไม่ประมาทนะ เราก็ยังต้อง รักษาตัวเอง รักษาความสะอาดให้ดีๆนะครับ ผมเองเนี่ยก็ออกไปข้างนอกก็ซื้อข้าวเช้า กลางวันเย็น ครบเลยรอบเดียว แล้วก็กลับมาอยู่ออฟฟิศ เงียบๆคนเดียว <laughs> นะครับ นะครับ ก็ ออนไลน์ถ้าส่วนใหญ่นะลูกค้าโทรมาบ้าง ออนไลน์มาบ้างนะครับ ก็ อันนี้แหละเป็นชีวิตที่เขาเรียกว่า new normal นะครับ คือทุกอย่าง ตอนนี้ออฟฟิศไม่จำเป็นต้องใหญ่แล้ว นะครับ เล็กๆพออยู่ได้ นะครับ แล้วก็เน้นออนไลน์นะครับ นะครับ บริษัทใหญ่ๆตอนนี้ก็ต้องอดทนกันนิดนึงนะ <laughs> อย่าเพิ่งน้อยใจปิดไปก่อนนะครับ อดทนกันนิดนึง นะครับ ส่วนบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กนี่ไปหมดแล้ว <laughs> ช่วงนี้โรงงานนี่น็อกหมดแล้ว นะครับ ก็ต้องอดทนกันนิดนึงนะ New normal ชีวิตรูปแบบใหม่ ที่จะเป็นปกติ <laughs> แปลยังไงดีนะ ไม่รู้นะ วันนี้ช่วงเช้าก็รถเยอะ คนเริ่มออกมาทำงานแล้วนะครับ เป็น วันศุกร์ด้วยมั้ง คนเริ่มออกมาทำงานกัน นะครับ ใกล้สิ้นเดือนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่า ผู้ที่ ไม่สามารถ ยื่นเรื่อง ผ่อน เอ่อ หยุดผ่อนชำระไปได้นะครับ สามเดือนหกเดือน นะครับ ท่านสามารถ ถ้าท่านผ่อนรถผ่อนบ้านเกินครึ่งหนึ่งแล้ว ท่านสามารถ มารีไฟแนนซ์ได้นะครับ อาจจะมีเงินเหลือพอสมควรนะครับ สำหรับท่านที่ ผ่อนชำระไปประมาณเกือบเกือบครึ่งอะไรเงี้ยนะ นะครับ รถบ้านอะไรเงี้ย นะครับ ท่านก็จะมีเงินเหลือไปหมุนเวียน ชีวิต ธุรกิจของท่านได้ นะครับ ก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับ รถนี่แป๊บเดียวปิดไฟแนนซ์แป๊บเดียวนะครับ เงินเหลือเท่าไหร่ก็เอาคืนไป นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ อย่าให้ติดแบ็คลิสต์นะครับ อันตราย ติดแบ็คลิสต์แล้วมันจะแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ อันนี้คุณก็ต้องซื้อของเงินสดนะครับ หรือไม่ก็ใช้เครดิตแฟนเครดิตพี่น้องแทนนะ มันก็ ยุ่งยากนะ นะครับ นี่ก็เป็นอุบัติเหตุต้อง เอ่อกาญจนาภิเษกนะครับ เส้นนี้อุบัติเหตุบ่อย นะครับ เอ่อเดือนที่ผ่านมาไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอเพราะว่า รถน้อย <laughs> คนไม่ออกมาจากบ้านกัน ตอนนี้คนเริ่มออกมาจากบ้านแล้วรถเยอะ <laughs> นะเส้นพระรามห้ากับกาญจนาภิเษกเนี่ยรถเยอะอุบัติเหตุเยอะต้องระวังกันนิดนึงครับขี่ต้องระวังเพราะว่าฝนถนนโซนนี้มัน พระรามห้าเนี่ยถนนเป็นเป็นแบบ เออ ถนนมันลื่นอ่ะถนนพระรามห้าฝนตกปั๊บลื่น นะครับ ผมขับผ่านเส้นนี้บ่อยแล้วเจอบ่อยมาก ต้องขับกันระวังนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ย้าย ย้ายบ้านมาอยู่แถว กาญจนาบรมละนะครับ มันก็จะแบบไม่ค่อยเจอไม่ค่อยได้ไปพระรามห้าละ นะครับขับรถ จากเมื่อก่อนขับรถวันละห้าสิบหกสิบโลนะเดี๋ยวนี้ขับรถวันละสิบ สิบกิโล นะ แต่ถ้าลูกค้าเยอะมันก็ขับวนบ่อยนะเพราะว่าผมดูแลเบสห้าด้วยพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ บางแคด้วยอะไรด้วย นะครับแต่ยังรับเพิ่มนะเต็นท์ไหนให้เรา ดูแลเรื่อง marketing เรื่องออนไลน์นี่ติดต่อได้นะ นะครับ ที่เบสห้ากับพรีเซนเตอร์เนี่ยผมก็ เอ่อนั่งออฟฟิศแถวนี้แหละนะครับมันก็ ดูแลท่านได้ นะครับ จะรีวิวในวิดีโอวิดีโอเนี่ยได้หมดนะ นะครับวิดีโอผมคนคนดูค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ นะครับมาคุยกันได้ นะครับ และค่าใช้จ่ายถูกกว่า ของทาง เว็บด้วยนะครับเว็บ ค่าใช้จ่ายผมถูกกว่า นะครับคนดูเยอะพอสมควรแฟนคลับเยอะ ห้าหมื่นกว่าแล้ว นะครับก็ใครสนใจก็มา ให้ผมไปถ่ายวิดีโอได้นะครับ เริ่มต้นประมาณ สองพัน นะครับไม่แพงไม่แพง นะครับท่านอาจจะอัปเดตสักสองอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยเท่านั้นเอง นะครับรถใหม่เข้ามาก็ถ่ายลงถ่ายลงนะครับ ของผมเนี่ย ถ่าย รถใหม่ผมมาผมก็ถ่ายลง ถ่ายนาทีสองนาที นะครับ เพราะว่าผมรู้ว่า เอ่อวิ <laughs> เวลาของท่านมีค่าผมก็จะถ่าย ค่อนข้างสั้น สองสามนาทีสี่นาทีห้านาทีไม่เกินนี้ คลิป อัปเดตยาวๆก็มีบางทีรถเยอะ <laughs> รถร้อยคันผมก็จะถ่ายประมาณคันละ ยี่สิบวิอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ารถเยอะนะ นะครับแต่ถ้าคลิปที่ มีประมาณ สี่ห้า คันเนี่ยผมก็จะถ่าย ยาวหน่อยคันละประมาณสองนาทีสามนาทีนะครับ ผมรู้เวลาพวกท่านมีค่าผมถ่ายคลิปก็พยายามถ่ายให้ครบทุกมุมและเร็ว นะครับอาจจะไม่ได้บางคันอาจจะไม่ได้ขับให้ดูหรอกนะ นะครับแต่ว่าผมการันตีนะว่ารถมันสวย ขับดีนะครับ อย่างคันนี้ Civic นี่ก็เจ๋งเจ๋งมากเลยนะ เป็นรถที่ขับดีคันหนึ่ง นะครับ Civic นี่ไว้ใจได้เลยนะ ทั้งรุ่นตั้งแต่ เอฟ ดี เอฟ บี เอฟ ซี เอฟ เค อะไร นะครับ ครับขับขับขี่ดีพอสมควรนะครับ แต่ก็อย่างลืมแล้วต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยนะ <laughs> ขับขับไปสองปี ไม่เคยตั้งศูนย์เลยก็ไม่ได้นะต้องไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยนะ นะครับ อันนี้สวยมากนะครับ ขายอยู่ หกแสนสาม นะจ๊ะ มาดูกันได้ เพิ่งขัดสีเคลือบสีเคลือบเบาะนะเรียบร้อย กลิ่นหอมฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยนะครับ เอา น้ำยา เช็ดความทำสะอาดทุกจุดแล้วเรียบร้อย มาดูกันได้นะครับ